สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับผม ChamaAir เห็นนกกำลังจะเข้านอนนะครับผมก็เลยพาเพื่อนๆมาได้รับชมกันนะครับ มีนกกำลังจะเข้านอนนะครับผมโอ้โหเต็มต้นไม้หมดเลยนะครับท่านนะครับ เต็มหมดเลยนะครับผม นะครับโอ้โห รถไฟฟ้าครับรถไฟฟ้า นี่นะครับผม จะเป็น นกเอี้ยงนะครับ นกเอี้ยงนะเต็มต้นไม้หมดเลยนะครับ โอ้นะครับผม เป็นนกเอี้ยงนะครับ นี่นะครับเขาจะอพยพมานอนตรงนี้นะครับ ทุกวันทุกวันนะครับผม เป็นเวลา6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นนะครับผม นะครับ เวลา6 โมงเย็นนกจะเข้านอนแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับผมเต็มต้นไม้เลยนะครับ ผมทางนู้นก็มีนะครับทุกท่านนะครับ ผมทางนู้นก็มีนะครับ โอ้นะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนๆได้รับชมนะครับ โอ้โหเต็มหมดเลย ครับผม โอ้นะครับ มาแล้วนะครับดูต้นนี้นะครับ หมดเลยนะครับผม โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ กำลังน่ารักเลยนะครับ นกเข้านอนนะครับ นกเข้านอนบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยนะครับ ครับผม มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับผม สวยจังเลยนะครับเสียงเจ้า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 เลยนะครับผม ครับผม ก็ เป็นบรรยากาศหน้าหนาวนะครับ ตอนนี้ก็อากาศเย็นนะครับ ฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆนะครับทุกท่านนะครับผม ฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆนะครับ โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแสงไฟนะครับ แสงไฟรอต้อนรับปีใหม่นะครับ ผม นี่นะครับผม จะจัดไฟกันแล้วนะครับ จัดไฟกันแล้วนะครับ ผม พาเพื่อนมาดูชมความสวยงามความน่ารักของนกนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ผมเป็นธรรมชาตินะครับ ไปดูตรงนู้นกันต่อนะครับทุกท่านนะครับผม ตรงนี้กันต่อนะครับ ผมนี่นะครับ ผมโอ้นี่ก็มีนะครับ เต็มเลยนะครับ โอ้นกเอี้ยงนะครับข้างบน เต็มไปหมดเลยนะท้องฟ้าครับผมท้องฟ้านะครับผม จะ ท้องฟ้านะครับ อากาศสวยๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง ChamaAir ชาแนลนะครับผม ดีแล้วนะครับ